ขอบคุณครับท่านประธานครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรีสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมเข้าใจสิ่งที่กรรมาธิการอธิบายนะครับ ว่าเราคงต้องพิจารณาชั่งน้ำหนักไม่ใช่การโต้วาที แต่เป็นการถกแถลงถึงเหตุผลว่าเราต้องชั่งน้ำหนัก ว่าสิ่งที่กรรมาธิการเสนอเนี่ย ประดุจหนึ่งว่า เราเนี่ยออกกฎหมายฉบับนี้แล้วไปคอยจับผิดเจ้าหน้าที่ ตามที่ท่านอธิบาย แต่อย่างที่ผมกราบเรียนว่า สิ่งที่การพิจารณา เราจะรู้สึก ว่าเราเป็นประชาชน ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติ เราต้องการได้รับการคุ้มครองอะไร ตัวเราลูกหลานเราพี่น้องประชาชน นะเกิดไปโดนคดีความขึ้นมา สิ่งที่ต้องการคือความโปร่งใส ความชัดเจน ถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่มาจับกุมควบคุมตัวเราก็อยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำกับลูกหลานเราถูกต้องไหมดีไหมเราคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนดีหรือยัง แต่ในหนึ่งทางกลับกัน ฝ่ายที่เป็นผู้ปฏิบัติ ก็อาจจะรู้สึกว่า ถ้าไปทำกระบวนการเหล่านี้แล้วมันเป็นความยุ่งยากเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องชั่งน้ำหนักเพราะผมเป็นประชาชน ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมอาจจะคิดเหมือนท่านก็ได้ แล้วกฎหมายที่เราออกมาเนี่ย เราออกมาจากเจ้าหน้าที่ผู้เสนอ เพราะฉะนั้นกฎหมายที่ออกมาที่ผ่านมาลิดรอนสิทธิเสรีภาพมากมาย สิ่งที่เราต้องระวังคือเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรฉบับนี้ก็เป็นตัวใหญ่ฉบับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจึงมองครับท่านประธานครับ ว่าในส่วนภาคประชาชนในส่วนประชาชนเนี่ยอยากได้อะไร อย่างที่กราบเรียนว่าถ้าหากว่ามันเป็นกระบวนการที่บอกว่าซับซ้อนยุ่งยากนั่นคือความสะดวกเจ้าหน้าที่ แต่อย่างที่ผมกราบเรียนแล้วว่าที่ท่านบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าคนที่จะกระทำผิดเนี่ยนะครับ มันก็ไม่อัดเทปไม่อัดเสียงหรอก แล้วมันก็อุ้มหายไป สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่หลักครับ หลักคือเราจะคุ้มครองประชาชนยังไง ส่วนจะมีคนทุจริตคนมิชอบ ไปไม่ทำตามกฎหมายอันนั้นเป็นข้อยกเว้น เราเอาเป็นข้อยกเว้นมาเป็นหลักไม่ได้ เราต้องเอาหลักก่อนว่าเราจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพคุ้มครองไม่ให้เกิดไอ้การทารุณทรมานทำร้ายเหล่านี้ได้ยังไง ส่วนคนที่ทำผิดนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าทำผิดเจตนาไม่สุจริตไปทำผิดเขาก็ไม่อัดเทปไอ้นั่นแหละครับ คือการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย เจ้าหน้าที่ทำผิดเสียเอง มีกฎหมายเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราออกกฎหมายมาเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติครับ เราจะบอกเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติเราก็เลยมาเขียนกลัวว่าเจ้าที่ไม่ปฏิบัติเราก็เลยไม่เขียนบังคับ เพราะกลัวเขาไม่ปฏิบัติเนี่ยผิดเลย เพราะฉะนั้นตามเหตุผลนะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่กำหนดไว้ผมยืนยันว่า เป็นการดูแลคุ้มครองเจ้าหน้าที่ ที่สุจริต ว่าเขาได้จับได้กระทำหน้าที่แล้วมีเทปอัดไว้มีทั้งภาพทั้งเสียง นะแล้วเขาก็ไม่โดนร้องเรียนแต่ถ้าไม่มีเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะไปหาคนที่รู้กฎหมายมานะแล้วร้องเรียนเจ้าหน้าที่ ไอ้คนกระทำทำผิดนะครับเจ้าหน้าที่ทำถูก แต่เจ้าหน้าที่กลับถูกร้องเรียนพอร้องเรียนแล้วเป็นไงเจ้าหน้าที่ถูกตั้งกรรมการสอบแล้ว เพราะมีคนร้องเรียน แต่ถ้ามีเทปมีเสียงมีภาพ เจ้าหน้าที่ก็คือจะพิสูจน์ว่านี่ไงผมทำถูกกฎหมาย คุ้มครองดีกว่าไหมครับ นี่คือมุมเจ้าหน้าที่ ประชาชนก็รับการคุ้มครองเพราะเจ้าที่ทำถูกต้องประชาชนจะไปกลั่นแกล้งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ ตามมาตรา 23 เนี่ยในมุมมองผมนะกรรมาธิการอาจจะคิดอย่างหนึ่ง ในมุมมองผมในฐานะประชาชนคุ้มครองทั้งสองทาง คุ้มครองทั้งเจ้าหน้าที่คุ้มครอง ประชาชนนะครับไม่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมาตรา 23 ครับมันเป็นเหตุเป็นผลจริงๆครับ ว่าร่างเดิมเนี่ย มันดีกว่า กับการที่จะไม่มีขอบคุณครับท่านประธานครับ